สวัสดีค่ะหมอ Vee victory นะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อนะคะการเชื่อมต่ออันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นหัวข้อนี้กันนะคะคนที่ผ่านมาเจอนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็มาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร และในหัวข้อวันนี้นะคะการเชื่อมต่ออันศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นอย่างไรนะคะลองให้พี่ไพ่มาอ่านกันค่ะ ใบแรกนะคะ Judgment จริงๆด้วยค่ะนี่คือพลังของคนที่คุณเหมือนได้เริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะมีแนวทางใหม่ของชีวิตหรือคุณสามารถที่จะปลุกพลังงานภายในตัวของคุณนะคะให้ลุกขึ้นมาทำในสิ่งต่างๆที่คุณเคยค้างคาไว้หรือที่คุณเคยคิดอยากจะทำแต่ก็หมดแรงไปวิรู้สึกว่าเมื่อ Judgment ขึ้นการตัดสินการพิพากษานะคะการที่คุณได้หลุดออกจากโซ่ตรวนจองจำหลุดออกจากพันธะทรมานบางอย่างหรือหลุดออกจาก สงครามแห่งความคิดนะคะหรือกรอบความคิดที่เดิมๆนะรู้สึกว่าคุณได้ตื่นรู้มากขึ้นในระดับที่ถี่มากขึ้นเป็นจิตวิญญาณแห่งคนที่ได้เห็นเส้นทางของชีวิตที่แตกต่างออกไปจากที่คุณเคยเป็นนะคะเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่กับตนเองด้วยนะคะดูสิคุณกำลังเห็นนะคะทางออกอะไรบางอย่างแล้วคุณพบมันนะด้วยจิตวิญญาณแห่งความแท้จริงมันเลยไม่กระโตกกระตากผ่านด้านร่างกายแต่จิตวิญญาณคุณเหมือนค้นพบและเหมือนมันนิ่งได้ผ่านการขัดเกลาให้ตัวเองได้นิ่งท่ามกลางปัญหาท่ามกลางพายุอะค่ะเป็นพลังงานแบบนี้ค่ะแล้วก็พลังงานของ6ไม้เท้าคุณกำลังลุกขึ้นมาช่วยเชื่อมตัวเองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิรู้สึกว่าคุณกำลังเผชิญหน้ากับความคิดลบทั้งหมดหรือความคิดที่พยายามจะดึงคุณให้คุณมีความวิตกกังวลความกลัวหรือความไม่กล้าหรือความไม่เข้าใจอะค่ะที่จะไม่กล้าเผชิญหน้ากับตรงหน้าโดยที่คุณไม่รู้หรอกว่าคุณไม่กล้าเผชิญด้วยซ้ำมันเป็นภาวะของคนที่คุณคิดว่าคุณระวังตัวอยู่แต่บางทีมันขู่ให้คุณระวังมากเกินไปหรืออะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นพลังงานของคนที่ลุกขึ้นมานะคะแต่งองค์ทรงเครื่องดูแลตัวเองนะคะปรับทัศนคติกับตัวเองเหมือนคุณให้ตัวเองได้พักผ่อนจนเสร็จแล้วเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะนำจิตวิญญาณของคุณเชื่อมกับเบื้องบนคุณจะไม่ฟังเสียงของใครคือคุณได้ยินได้แต่คุณจะไม่ฟังแบบจนมันกลายเป็นว่าคุณไม่สามารถใช้ชีวิตของคุณได้คุณอาจจะฟังผู้อื่นฟังแค่ทางด้านร่างกายค่ะแต่ฟังทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยคุณจะฟัง สิ่งที่ดีเท่านั้นหรือว่าฟังจากสิ่งสารจากเบื้องบนหลายคนอาจจะฟังแค่พระคำหรือ ฟังผู้ที่มีปัญญาสติปัญญานะคะแล้วก็คุณขุดสติปัญญาภายในตัวเองขุดความเมตตาความถ่อมใจความเป็นผู้หญิงที่ทรงพลังผู้ชายที่ทรงพลังคุณมีอำนาจในตนเพราะคุณเติบโตทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณเป็นผู้ใหญ่ในจิตวิญญาณให้กับตนเองได้แล้วค่ะ6ไม้เท้าขึ้นนะคะพลังอำนาจความลุกโชนของแววตาสีหน้าของคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณกำลังเปล่งประกายค่ะหลังจากที่คุณอาจจะ คิดหาหนทางหรือวิเคราะห์หรือว่าคุณกำลังลงเหมือนคุณลงหน้างานไปอะไรเงี้ยเหมือนลงไปในรบครั้งนั้นลงไปในศึกครั้งนั้นอยู่ในพายุนั้นจนตอนเนี้ยเหมือนพายุลูกนั้นมันผ่านไปแล้วแล้วคุณกำลังแบบกวาดเก็บสิ่งที่มันปลักหักพังและก็สร้างสิ่งที่ควรสร้างอะค่ะพลังแบบนี้แล้วก็ The World นี่คือการติดต่อนี่คือการเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะเป็นพลังงานคนที่นำพลังงานกลับมาที่ตนเสียงของคุณจะเหมือนน้ำมากหลายเสียงของคุณจะมีความหนักแน่นจิตวิญญาณของคุณมีความเด็ดขาดนะคะมีความ วีเห็นถึงคนที่มุ่งไปยังที่เป้าหมายมุ่งไปยังที่ความบริสุทธิ์มุ่งไปยัง ความถูกต้องมุ่งไปยังความชอบธรรมมุ่งไปในเส้นทางของคนที่จะใช้ชีวิตให้ดีขึ้นมากกว่าที่เคยเป็นค่ะนี่คือพลังของคุณนี่คือจิตวิญญาณนะที่ลุกขึ้นมานะคุณอาจจะผ่านบททดสอบด้านไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วตอนนี้คุณกำลังถูกเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ นะถูกบททดสอบด้วยไฟนะแล้วก็คุณกำลังจะได้พระวิญญาณนะในการมาครอบครองแล้วก็เคลื่อนไหวท่ามคุณด้วยนะวีเห็น การเชื่อมต่อค่ะและแน่นอนค่ะคุณเชื่อมต่อกับเบื้องบนเรียบร้อยแล้วคุณเป็นส่วนหนึ่งคุณเป็นหนึ่งเดียวกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะมีบททดสอบใดเข้ามา กระตุ้นนะโลกียวิสัยหรือกระตุ้นความอยากมีในด้านของทรัพย์สินเงินทองหรือด้านของความสัมพันธ์รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะตอบจิตวิญญาณตัวเองด้วยความจริงว่าต้องเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำค่อยๆสร้างชีวิตนะไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆถ้าอะไรที่ได้มาง่ายนั้นต้องเอ๊ะแล้วนะคะมีความสงสัยแล้วอะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือว่ามันเป็นทางลัดมันคือทางหลงวีรู้สึกว่าคุณชัดเจนในตนคมในฝักเพราะคุณไม่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่รู้สึกว่าคุณไม่อยากตกเป็นเครื่องมือของการล่อลวงนะคะไม่ว่าจะเป็นการล่อลวงผ่านด้านความดีเกินไปหรือร้ายเกินไปรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะครองพลังงานและเชื่อมต่อกับเบื้องบนสม่ำเสมอมันจึงทำให้ไม่ว่าอะไรที่จะเข้ามากระทบจิตวิญญาณคุณไม่มีผลทั้งสิ้นค่ะพลังงานของ7ถ้วยคุณครองพลังงานแบบรอบทิศทางของคุณให้ยังอยู่ค่ะแม้ว่าเหมือนแบบคุณนั่งสมาธิแล้วมันเหมือนมีอะไรมากวนมีมารมากวนอะไรเงี้ยคุณก็ไม่หลุดออกไปจากแล้วคุณรู้เลยนะว่ามันมากวนแล้วคุณก็ปล่อยให้มันกวนไปแล้วคุณก็นั่งสมาธิมันเหนื่อยมันก็ถอยทับไปเองอะไรแบบนี้ค่ะและพลังงานของเดอะซันนะคะวิบอกเลยว่าหลังจากนี้ชีวิตของคุณกำลังจะพุ่งทะยานค่ะผ่านสิ่งที่คุณมีและเหลืออยู่นั่นแหละจะสิ่งที่คุณเสียไปจะได้กลับมาจากการลุกทำพลังงานของคุณครั้งนี้วิบอกเลยว่าอะไรที่คุณเคยเสียไปก่อนหน้านี้ถ้าคุณเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของคุณนะตอนนี้การเชื่อมต่อศักดิ์สิทธิ์อันนี้จะนำให้คุณนำสิ่งที่เป็นของคุณกลับมามากกว่าเดิม7เท่า นะคะถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะทำมันทั้งหมดได้ด้วยตัวของคุณเองไม่ว่าอะไรจะขวางคุณก็ช่างแต่คุณเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของตัวเองว่าสิ่งที่คุณมีคุณสามารถสร้างได้มากกว่าสิ่งที่หายไปเพราะคุณเคยสร้างได้มากกว่านี้อยู่แล้วคุณเคยมีชีวิตที่ดีกว่านี้คุณเคยผ่านศึกหนักมามากกว่านี้แล้วครั้งนี้มันอาจจะมีการเหนื่อยของจิตวิญญาณแต่คุณจะไม่ให้ความเหนื่อยมาดักความสำเร็จของคุณในวันข้างหน้าค่ะนี่คือพลังของเดอะซันนี่คือพลังของคนที่ เชื่อมั่นนะคะในธรรมชาติเชื่อมั่นในกฎแห่งชีวิตนะคะใช้ชีวิตบนพื้นฐานของความเป็นจริงและชีวิตของคุณกำลังจะได้รับชัยชนะเรียบร้อยแล้วค่ะ วิอ่านไพ่ดีมากกว่านี้นะคะและ Ace of Pentacles โอกาส ในชีวิตของคุณกำลังเข้ามาเยือนผ่านการเป็นนะคะเราจะไม่มีวันดึงดูดในสิ่งที่เราอยากได้เราจะดึงดูดในสิ่งที่เราเป็นเมื่อวันนี้คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในคุณงามความดีคุณก็จะดึงดูดคุณงามความดีเมื่อวันนี้คุณเชื่อมั่นในรักแท้ไร้เงื่อนไขในตัวของคุณคุณก็กำลังดึงดูดรักไร้เงื่อนไข ในผู้อื่นออกมาเมื่อวันนี้คุณเป็นคนที่มั่งคั่งในสติปัญญาคุณก็กำลังดึงความมั่งคั่งของคนที่มีสติปัญญาและนำมันออกมาสร้างเงินที่เป็นทางด้านกายภาพซึ่งไม่สามารถซื้อสติปัญญาด้านจิตวิญญาณแบบที่คุณมีและเชื่อได้เลยเพราะฉะนั้นให้คุณจงใช้สติปัญญาของคุณจงใช้ความเชื่อมั่นนี้ขับเคลื่อนความเชื่อขับเคลื่อนความร่ำรวยมั่งคั่งจากภายในเพื่อให้มันออกมาสู่ภายนอกอย่างแท้จริงและตอนนี้ค่ะ Ace of Pentacles ขึ้นแล้ววีบอกเลยว่าอาจจะ สะบักสะบอมหน่อยแต่วีบอกเลยว่าให้คุณจงเชื่อมั่นนะในการเดินทางครั้งนี้นี่คือการรื้อลงเพื่อสร้างใหม่อย่างแน่นอนวีเชื่อแบบนั้นค่ะและไพ่ใต้สำรับ Two of Pentacles ประคับประคองจิตวิญญาณนะตื่นเช้ามาให้คุณmanifest กับตัวเองนะก้าวแรกของคุณที่ลงคือให้นึกอย่างวีเนี่ยจะเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะจะเชื่อว่าพระองค์ทรงปกป้องและวีก็มอบวันหนึ่งวันนี้ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นคนนำวีให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำวีให้พระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่างของชีวิต วันแรกที่คุณตื่นมาคุณให้ใครเป็น เป้าหมายของชีวิตน่ะวันนั้นคุณจะจบลงแบบที่คุณเลือกนะสมมติวีผ่านแล้วมันบางทีเราให้ความตื่นมาเรากังวลเลยวันนั้นเราก็จะกังวลไปทั้งวันแต่ถ้าเราตื่นมาด้วยความเชื่อว่าเราจะผ่านพ้นทุกอุปสรรคแม้มันจะมีอะไรเข้ามาแม้วันนี้จะมีความเหนื่อยแต่คุณเชื่อว่าพลังเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะมาดึงจิตวิญญาณของคุณลงได้แม้จะเจอคนที่ไม่น่ารักมากมายแต่เพียงแค่เจอคนน่ารักหนึ่งคนก็สามารถที่จะท่วมท้นและก็ทดแทนในสิ่งที่คุณต้องการได้อยู่แล้วค่ะให้คุณจงมี mindset ที่กว้างขวางมีหัวใจที่กว้างขวางเพราะคุณกำลังเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณกำลังอยู่ในเวลาแห่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เพราะฉะนั้นการร้อยเรียงหลังจากวินาทีนี้ที่คุณได้พบคลิปปีจะเป็นตัววัดใน คุณในวันข้างหน้าอีก3เดือนหรือ6เดือน คุณต้องสร้างมันแล้วนะคะนี่คือพลังงานที่วีเห็นว่ามันกำลังเป็นมวลพลังงานแห่งความ หว่านนะคะเพื่อที่เราจะได้ไปเก็บผลผลิตในอีก3เดือนหรือ6เดือนหรือ1ปีข้างหน้าตัวเราในวันนี้กำลังจะวัดเราในวันข้างหน้านะซึ่งวันนี้เราศักยภาพ พลังงานของคุณเนี่ยศักยภาพพร้อมมากวีเห็นศักยภาพวีเห็นความเข้มแข็งและวีก็เห็นประสบการณ์ในชีวิตที่มากหลายเพราะฉะนั้นให้คุณจงเชื่อว่าความสำเร็จจะมาเยือนคุณอย่างแน่นอนนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะให้มีความเชื่อในจิตวิญญาณนะคะโอเคนะคะมาดู number of God ให้คุณนะคะว่ามีเลขไหนนะคะที่อยากจะคุยกับคุณเป็นพิเศษ นะการเชื่อมต่ออันศักดิ์สิทธิ์เชื่อมต่อหมายเลข56ระวังอิสรภาพในแบบที่ผิดนะบางครั้งเราคิดได้เรา วีจะบอกว่าบางครั้งเรารู้เยอะเกินไปเนี่ยก็เป็น ดาบสองคมรู้น้อยเกินไปก็เป็นดาบสองคมทุกอย่างเป็นดาบสองคมวีจึงเลือกว่าวีจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบวันต่อวันอย่างคุณภาพที่สุดนะคะแล้วก็เค้าโครงอนาคตไว้นะคะแล้วก็ให้ประสบการณ์เป็นบทเรียนแต่ไม่นำมาเป็นรากขมขื่นหรือปมในใจนะคุณต้องตกลงกับตัวเองด้วยนะและพลังงานหมายเลข6นะคะแผ่นดินสวรรค์กำลังมาตั้งอยู่คุณกำลังจะได้รับชัยชนะที่จะ อยู่ตรงหน้าของคุณเพราะฉะนั้นให้คุณจงเชื่อมั่นแล้วก็จงเข้มแข็งเข้าไว้จงอดทนและก็จงถ่อมใจเข้าไว้นะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆค่ะ56หมายเลข6แล้วก็5555ทุกสิ่งกำลังอวยพรหัวใจที่ดีของคุณ ไพ่ใต้สำรับเป็น77นะคะพลังอำนาจสิทธิและพลังอำนาจภายในนะคะมันคือ power มันคือจิตวิญญาณและความจริงนะคะที่จะนำคุณก้าวเข้าสู่ชีวิตที่เสรีภาพนะคะ และนะคะข้อพระคัมภีร์วันนี้นะบอกว่าจงวางใจนะคะพระเจ้าทรงยุติธรรมแก่ผู้ที่ถูกบีบบังคับสดุดีบทที่103ข้อที่6ตรัสว่าพระยาเวห์ทรงกระทำการชอบธรรมและการยุติธรรมแก่ทุกคนที่ถูกบีบบังคับ วีบอกเลยว่าคุณกำลังได้รับความยุติธรรมการเชื่อมต่ออันศักดิ์สิทธิ์กำลังคุ้มครองชีวิตของคุณและกำลังนำคุณก้าวสู่เสรีภาพพระองค์กำลังปกป้องหัวใจกำลังปกป้องจิตวิญญาณของคุณมันอาจจะดูเงียบหรือมันอาจจะดูมีพายุที่ผ่านมาแต่นั่นคือช่วงเวลาที่พระเจ้ากำลังสร้างคุณทีละนิดทีละนิดเพื่อที่จะอยู่กับความสำเร็จที่คุณสามารถรักษาได้นะคะวีเคยเป็นนะบางทีถ้าเราได้มันวีเคยแบบว่าทำไมตอนนั้นวีถึงไม่สำเร็จแบบนั้นแล้ววีก็ดูว่าถ้าตอนนั้นวีสำเร็จแบบนั้นวีจะไม่สามารถปกป้องสิ่งของที่วีหามาได้นะตอนนั้นเพราะวีเคยได้สิ่งของก่อนวัยอันควรแล้วสุดท้ายเราก็รักษามันไม่ได้เราไม่มีเขาเรียกนะวุฒิภาวะหรือองค์ความรู้มากพอแต่เมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรเราอ่ะมันดูช้านะคะแต่มันชัวร์และมันมั่นคงเพราะฉะนั้นให้คุณจงเชื่อมั่นในเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะก็ครบถ้วนแล้วสำหรับ random ในวันนี้หวังว่าจะเป็นกำลังใจและเป็นแนวทางให้กับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิป random วีนะคะวีเป็นกำลังใจให้นะคะแล้ววีก็เป็นหนึ่งคนที่ต้องการกำลังใจเช่นเดียวกันฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูเมตตาวีนะคะแล้วก็ฝากทุกคนไปติดตามนะคะ FB นะคะ เพจหมอวีวิคตอรี่เพจรองนะคะเพราะว่าเพจหลักวีถูกยึดนะคะแล้วก็ฝากทุกคนกดแชร์นะคะ repost ให้วีด้วยนะคะฝากทุกคนมา สามารถรับคำปรึกษาด้านชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณได้นะคะสามารถ add ไลน์ได้ที่ @movee22 ค่ะวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคน enjoy กับการอ่านไพ่นะคะสวัสดีค่ะ